สวัสดีค่ะ พี่เมล Migration จาก Australia Whiz นะคะสำหรับน้องนะคะที่วางแผนจะย้ายประเทศโดยดูที่เป็น General Skill Visa Subclass หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ สี่เก้าหนึ่ง หากอายุเกิน สามสิบห้า ปีแล้วสามารถมองตรงนี้ได้ไหม
เบลเป็น Registered Migration Agent และ Qualified Education Counselor ที่ให้คำปรึกษาด้านวีซ่าและการเรียนต่อในออสเตรเลียได้อย่างถูกกฎหมายค่ะ เรามีออฟฟิศ base อยู่ที่บริสเบนออสเตรเลีย สามารถติดต่อเรื่องวีซ่าตามลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ช่วยไลค์ ช่วย Subscribe เพื่อติดตามอัปเดตข่าวสารจากทาง Facebook และ YouTube Channel ของเราได้ค่ะ
หากอายุเกิน สามสิบห้า ปีแล้วสามารถมองตรงนี้ได้ไหม ได้ค่ะ อย่างแรกนะคะ เราต้องเลือกเรียน Master of Research ซึ่งเป็นหลักสูตร สอง ปี พอเรียนจบ Master Research หลักสูตร สอง ปีแล้วก็จะได้วีซ่าทำงานอย่างน้อยประมาณ สาม ปีนะคะ อย่างที่ สอง เลือกเรียน Master Research ในมหาลัยที่อยู่ใน Regional Area โดยเป็นมหาลัยที่ไม่ได้อยู่ในเมืองของ Brisbane Sydney หรือ Melbourne เราก็จะมีโอกาสได้วีซ่าทำงานเพิ่มจากการที่เลือกเรียนในเมืองหลักนะคะ อีก หนึ่งถึงสอง ปี อย่างเช่นการเลือกเรียนใน Sunshine Coast หรือว่าจะเป็นจีลอง หรือว่าจะเป็นวอลลองกอง หรือโฮบาร์ตก็ได้นะคะ แล้วพอเราได้วีซ่าทำงานใน สอง ปีแรกไปแล้วนะคะ เราสามารถที่จะต่อวีซ่าได้อีกใน Second สี่แปดห้า วีซ่า โดยที่วีซ่าทำงานจะขึ้นอยู่กับ Regional Area หนึ่ง หรือ สอง ปีขึ้นอยู่กับ Regional Area ที่เราเลือกเรียนมหาลัยนั้นค่ะ หลังจากนั้นเราก็ทำ Skill Assessment เพื่อเตรียมยื่น อี โอ ไอ หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ ของ สี่เก้าหนึ่ง ได้ ห้า นะคะ เราเช็ค list Skill Occupation ของ General Skill Visa หนึ่งแปดเก้า หนึ่งเก้าศูนย์ สี่เก้าหนึ่ง โดยที่สามารถเช็ค list ตามลิงก์ด้านบนได้เลยค่ะ หก นะคะ หลังจากที่เรียนจบแล้วยื่น สี่แปดห้า วีซ่าได้วีซ่าทำงาน สาม ปี เจ็ด หลังเรียนจบแล้วหากยังทำงานอยู่ในเขต Regional Area เราก็จะมีโอกาสที่จะยื่น สี่แปดห้า วีซ่าอันที่ สอง ได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง ปีขึ้นอยู่กับเขตที่เราทำงานนะคะ ว่าเป็น Regional Area เขตไหน แปด นะคะ เราเช็คคุณสมบัติ Graduate Pathway หนึ่งเก้าศูนย์ สี่เก้าหนึ่ง ที่เป็น State Nomination ตามแต่ละ State และ Territory Requirement นะคะ ในการที่จะยื่น อี โอ ไอ แล้วก็ อาร์ โอ ไอ ได้ค่ะ หากคุณสมบัติเราเข้าข่ายของ Graduate Pathway ของแต่ละรัฐนั้น เราจะสามารถที่จะลดคู่แข่งได้เยอะเลยค่ะ เพราะว่าคนที่เรียนจบแล้วก็ทำงานอยู่ในรัฐนั้นที่สามารถยื่นได้ การเลือกเขตหรือว่าการเลือกรัฐหรือมหาลัยที่จะเรียนมีความสำคัญมากนะคะ ในด้านของ พี อาร์ Pathway ตัว State Nomination ในอนาคต หรือว่าการวางแผนที่จะย้ายสายเปลี่ยนอาชีพ Skill Occupation นะคะ เราก็สามารถที่จะติดต่อทางด้านของ Migration Agent เพื่อให้ข้อมูลเบื้องต้นสำหรับ Occupation List หรือว่า Requirement ของแต่ละรัฐได้ล่วงหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ